2 สีนะครับ เข้ามาพร้อมกันเลย 2 คัน เป็นรถที่ มีความหรูหรา มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีความ ลงตัวที่ไม่เหมือนใคร บอกเลยว่ารุ่นนี้ผู้หญิงชอบใช้ เพราะด้วยโครงสร้างด้วย body ที่ไม่ใหญ่ คล่องตัวนะแต่ได้รถที่เป็นช่วงล่าง เหมือนรถยุโรปทุกแง่แน่นหนึบเกาะถนนดีนะฮะและห้องเครื่องยนต์นะครับ ปิดเครื่องยนต์แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ต่อมามาดูที่ ล้อนะครับ ล้อรุ่นนี้เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ 5 ก้านนะครับ นี่เป็นล้อมาตรฐาน standard จากโรงงานก็สวยอยู่แล้วดูดีอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อ 5 ก้านประหยัดเองเป็น Mercedes ที่คล่องตัวมากๆนะครับ ประหยัดจากรถใหม่กว่าครึ่งนะครับ 999,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ 2 คัน 2 สีนะครับ เข้ามาพร้อมกันเลย 2 คัน เป็นรถที่ มีความหรูหรา มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีความ ลงตัวที่ไม่เหมือนใคร บอกเลยว่ารุ่นนี้ผู้หญิงชอบใช้ เพราะด้วยโครงสร้างด้วย body ที่ไม่ใหญ่ คล่องตัวนะแต่ได้รถที่เป็นช่วงล่าง เหมือนรถยุโรปทุกแง่แน่นหนึบเกาะถนนดีนะฮะแล้วก็ขับสนุกมากๆด้วยนะครับ ผมอยู่กับเบนซ์ GLA 200 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถรุ่นนี้นะครับ มีการพัฒนาการมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านหน้าก่อนนะฮะรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Minor Change แล้วสังเกตจากกระจังหน้านะครับ มี 6 รูนะครับสองฝั่งก็ 12 รูนะฮะแล้วก็ผมชอบที่กันชนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรงนะครับ และมีความมาตรฐานสมชื่อกับเนี่ย ค่ายเนี้ยค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz นะครับ รถรุ่นนี้เปิดตัวรุ่นแรกนะครับ ปี 2014 นะ GLA W156 รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาขายดีมากนะครับ มียอดขายเยอะก็เลยมา minor change ปกติรุ่นแรกเปิดตัว 2,175,000 บาทนะฮะขายดีแล้วก็มาประกอบในประเทศไทย ก็เหลือราคา 1,990,000 บาทนะครับคันนี้บอกเลยว่าราคาพิเศษสุดนะครับ ราคาประหยัดไปกว่าครึ่งนะและมีดียังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อย่างแรกดูที่ห้องเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเทอร์โบนะครับ 1,595 ซีซีนะเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ว่า ห้องเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับ เสียงเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น 1,600 ซีซีนะ156 แรงม้าแรงบิดที่ 250 นิวตันเมตรที่ 1,200 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมาก นะครับ มีเทอร์โบพ่วงมาให้ เพราะในอัตราเร่งบอกเลยว่า ขับสนุกอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเทอร์โบนะแล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องบล็อกเล็กก็มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมัน บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ เฉลี่ยมัน 15 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าขับช้าขับประหยัดไม่ปื๊ดปานนะ ผมมองว่าอาจจะขยับไปถึงว่า 18 ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยซ้ำไปนะครับ ห้องเครื่องสวยงามมากนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังมีอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้2จุดนะครับ และตรงฝากระโปรงอีกนะครับ2จุดนะครับที่เป็นเพจนะฮะ แล้วก็ระบบสติกเกอร์นะฮะที่เป็นน้ำยา 134A หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยทำสีผมบอกแล้วว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนอย่างแน่นอน น้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรกนะฮะสีใสปิ๊งเลย เพราะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าเช็คประวัติดีมาก เช็คศูนย์มาโดยตลอดนะครับ นี่คือสภาพ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ปิดเครื่องยนต์แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ต่อมามาดูที่ ล้อนะครับล้อรุ่นนี้เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ 5 ก้านนะครับ นี่เป็นล้อมาตรฐาน standard จากโรงงานก็ สวยอยู่แล้วดูดีอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อ 5 ก้านนะครับ ขอบ 18 ยาง235 CD 50นะครับขอบ 18 ด้านในก็ถือว่ามีความหรูหรานะครับ เป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับ memory 3จุด นะครับ ไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆ ส่วนใหญ่เอง Mercedes-Benz เราเห็นว่าเราใช้งานเยอะๆ หรือไม่ค่อยรักษาจอดตากแดดเยอะตัวนี้ก็จะเปื่อยก็จะมีรอยเล็บหน่อย แต่คันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีรอยใดๆเลยนะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะเบาะเป็นเบาะเขาเรียกเบาะ Artico นะครับ เป็นเบาะ PVC นะไม่ใช่เบาะหนังแท้นะครับเขาออกแบบมา เป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะไวนิลนะฮะคันนี้เลขไมล์น้อยแค่ 80,000 กว่ากิโลนะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะเลขไมล์ 80,000เดี๋ยวนะฮะ โอเคนี่ 82,514 กิโล นะครับ ช่องแอร์ชอบที่ช่องแอร์นะครับ เป็นเหมือนไอพ่นเลยนะ ตรงกลางมี3ช่องข้างๆมี2ช่องนะฮะ ตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานมีช่อง USB ให้2ช่อง นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จโทรศัพท์นี้ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ มีฝาปิดตรงนี้นะครับ มีฝาปิดตรงนี้แล้วก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ เป็น soft touch นะฮะ นั่งสบายนะฮะทีนี้สิ่งที่เป็นฟังก์ชันที่ Mercedes ให้มานะครับ ก็คือในเรื่องของ หน้าจอที่เป็นเหมือนกับจอยสติ๊กนะฮะตรงนี้นะฮะสามารถเลื่อนปรับฟังก์ชันการใช้งานได้ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ เห็นไหมวิทยุเราสั่งการตรงนี้ได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะฮะ Navigator นะครับนะเราก็สามารถใช้ได้กับตรงนี้เลยนะครับ วิทยุนะครับ media นะฮะ ระบบเชื่อมบลูทูธนะฮะ Apple CarPlay ต่างๆเนี่ยสามารถสั่งงานใช้งานได้จากตรงนี้เลยนะฮะเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็สามารถ Connect จากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือฟังก์ชันที่เขาให้มาใช้งานได้ง่ายนะครับกุญแจเป็นกุญแจน้ำเต้านะครับแต่ไม่ต้องเสียบก็ได้เพราะมันเป็น Keyless Go นะครับ สามารถเปิดตัวนี้จากกุญแจรีโมทก็ได้นะครับเปิดล็อกปิดล็อกได้นะฮะ ตรงนี้ เป็นที่เคลียร์บุหรี่นะครับปิดไว้นะฮะอันนี้ไม่เคยจดบุหรี่เลยนะฮะ อันนี้ใหม่มากนะที่วางแก้วนะครับออปชั่นจุกจิกมีให้ใช้เยอะมากนะครับ นะครับ ที่อ่านหนังสือนะครับแยกซ้ายขวา นะครับไฟหลังคาเก๋งนะครับ นะไอ้นี่ออกแบบลงตัวนะครับถึงบอกว่ารุ่นนี้ผู้หญิงจะชอบนะครับกระจกออโต้ทั้ง4ด้านนะครับเป็นคันเล็กคันที่ใช้งานได้คล่องตัวมาก นะครับนี่คือภายใน นะครับเดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังต่อ นะครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ถือว่านั่งได้นะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็ถือว่าเนี่ยผมสูง 174 นะครับก็มีพื้นที่รองเล็กนะฮะอันนี้ขยับมาให้พอดีตัวผมเลยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงขยับไปก็จะกว้างขึ้นนะแต่เอาเป็นแบบผู้ชายตัวใหญ่หน่อยก็จะมีพื้นที่วางขาให้นะครับแต่เสาด้านหลังนี่ก็จะพูดง่ายๆว่าเวลาลงก็จะเนี่ยสไตล์รถ Compact SUV ก็จะมีติดนิดนึงนะครับสูง 170 กว่านะครับแต่ถ้าเป็นเด็กๆก็สบายแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างถ้าเป็นฝรั่งตัว สูงๆนะฮะ180 กว่าเนี่ยก็อาจจะ พื้นที่ headroom อย่างเงี้ยก็จะเหลือน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่านั่งสบายนะครับในรถสไตล์ที่เป็น compact นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะเป็นรถคันเล็กที่ใช้คล่องตัวในเมือง อีกจุดที่ผมชอบนะครับคือด้านหลัง นะครับด้านหลังที่เป็น ประตูหลังนะครับสามารถเปิดไฟฟ้าได้ นะครับ หรือปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเป็นประตูที่ให้มานะครับมีไฟส่องของด้านล่างด้วยนะครับ ด้านหลัง ห้องเก็บของด้านหลังก็มีนะเครื่องไม้เครื่องมือไม่เคยใช้เลยใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้ เวลาปิดก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลย ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ GLA 200 นะครับ มีสเตนเลสมีอลูมิเนียมด้านล่าง ปลายท่อสองข้างนะครับ มีเอกลักษณ์ที่ลงตัวไม่เหมือนใคร นะครับขับสนุกด้วยนะครับเพราะช่วงล่างที่เป็นสไตล์รถยุโรปนี่บอกกันเลยว่าขับสนุกมั่นใจอย่างแน่นอนมี2คันให้ท่านเลือกนะครับกับสีขาวนะครับสีขาวคันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดู ห้องเครื่องนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง สติกเกอร์ทุกอย่างยังครบเหมือนเดิมนะตรงเสาเก๋งนะครับมีสติกเกอร์ด้วยนะฮะตัวนี้มีสติกเกอร์อยู่3จุดนะครับเพราะฉะนั้นเองผมบอกแล้วว่าคันนี้2คันนี้นะเดิมจากโรงงานอย่างแน่นอน 999,000 บาทเปิดตัวใหม่ในตอนนั้นนะครับลดราคามาแล้วแสนกว่าบาทนะครับจาก 2,170,000 นะครับ เป็นเจ้าของได้นะครับในราคาพิเศษแค่ 900,000 นะฮะ 999,000 บาทเท่านั้นเลขสวยนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นประหยัดจากรถใหม่ไป1ล้านบาทนะครับสุดคุ้มจริงๆนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ GLA นะฮะยกจาก A Class ที่เป็นตัวเตี้ยยกเป็นตัวสูงนะฮะขับอย่างนี้สบายใจนะครับไม่ต้องกลัว เวลาขับน้ำรอการระบายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะรถสูงขับไปได้ทุกที่ที่อยากจะไปนะครับแล้วก็คุณผู้หญิงก็จะชอบใช้เพราะคันนี้เป็นรถคันเล็กนะครับฐานล้อที่ ไม่ได้คันใหญ่มากนะครับขับไม่เกะกะนะครับเพราะฉะนั้นเองเป็น Mercedes ที่คล่องตัวมากๆนะครับประหยัดจากรถใหม่กว่าครึ่งนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นถ้าสนใจโทรหาผมได้ที่ 084-777-6699 นะครับหรือว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับมีรถเทรดมีรถเปลี่ยนกันได้นะครับสามารถเป็นเจ้าของเราส่งรถให้ท่านดูถึงบ้านนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับ มีไฟแนนซ์อยากจะทำไฟแนนซ์นะครับอยากทำสินเชื่อเรามีไฟแนนซ์ให้บริการถึงที่บ้านนะครับแอดมินนะ ติดต่อทางแอดมินมาได้นะครับทุกช่องทางนะครับสื่อออนไลน์ของเราทุกช่องทางยินดีให้บริการถ้าสนใจรถยนต์มือสองนะครับ คันไหนนะฮะโดยเฉพาะวันนี้ผมมี crossover ผมมี compact SUV ที่น่าใช้มากๆนะครับบอกกันเลยว่าค่ายนี้แบรนด์นี้สมรรถนะในการขับขี่ขับสนุกอย่างแน่นอนนะครับสนใจโทรหาฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับวันนี้ช่องของเรานะครับกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับมีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวันนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยากมาดูรถมาลองขับตัวจริงนะครับไม่จะเป็นทางรถยนต์เองนะครับอยู่ใกล้ๆบขส.กิโลเดียวเองนะครับหรือว่าทางรถไฟเองอยู่วรินทร์เราก็ไปรับได้หรืออยู่สนามบินมาลงเครื่องที่อุบลราชธานีนะฮะเรามีรถรับส่งให้นะครับมีที่พักให้มาเที่ยวอุบลสักวัน2วันนะครับแล้วค่อยกลับก็ได้นะครับไม่ต้องเสียค่าที่พักเรามีที่พักให้ที่นายเบรสนะฮะบริษัทในเครือของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากกดติดตามนะครับมีรถเข้าใหม่ผมจะมาส่งให้ท่านดูในถึงหน้าจอในทุกๆวันขอบคุณที่ติดตามครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ